สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ามาเจอกับช่องไร้สังกัดอีกแล้วครับพี่น้อง อ่ะ เจอกันทุกวันนะครับ เจอกันทุกวันเลยกับการทำงานของเอ่อเรื่องแสงเคหกิจหรือว่าหัวหน้าจรดนะฮะ อ่าร่วมกันกับทีมงานหกล้อฮะ นี่ครับสระสีไร่ครับ อ่าตอนนี้ก็ มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วพี่น้อง แหม วันนี้ก็เป็นวันที่ ประมาณวันผ่านงานไปวันประมาณสิบกว่าวันนะครับสิบหกวันสิบเจ็ดวันประมาณนี้นะฮะ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดวันครับนี่ฮะ นี่เราอยู่ด้านล่างคงจะไม่โดนหัวหน้าจรดแกล้งนะครับแถวนี้มีน้ำอยู่นะอันตรายเหมือนกันครับ อ่ะ เหตุผลที่เราเข้าใกล้หัวหน้าจรดไม่ได้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ ทางด้านหัวหน้าจรดนี่เข้าใกล้นี่โดนครับ เข้าใกล้โดนเลยฮะพี่น้อง เราก็เลยเข้าใกล้ไม่ค่อยได้ครับ เราอยู่ ด้านข้างในสระนะพี่น้องข้างล่างเลยครับพี่น้อง หัวหน้าจรดอยู่ด้านบนสูงฮะมารอดูว่าหัวหน้าจรดจะมีอ่า อะไรจะโยนใส่เราไหม ไม่แน่นะครับไม่แน่ เพราะว่าแกเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วครับ ขี้แกล้งอยู่แล้วเดี๋ยวเจอก้อนหินใหญ่ๆนี่ไม่แน่อาจจะโยนใส่เรานะแต่ตรงแกเลยเลยน้ำไปแล้วนะ เลยน้ำไปแล้วด้านล่างนะครับ สาลูกนี้มีรถอ่าแมคโครสองคันก็จะก็ไวขึ้นนะพี่น้องแต่ว่า พอประมาณครับอ่าคุณปู่ครับมาช่วยทำงานได้อยู่ฮะ อ่าดีกว่าทำงานคันเดียวครับพี่น้อง อ่าคุณปู่นี่หาคนขับยากครับ อ่าตอนนี้ก็ทางด้าน ชายบ้านนาว่างงานนะครับ ก็เลย อ่า ให้มาขับ ช่วยหัวหน้าจรดก่อนนะฮะสำหรับงานบ่อลูกนี้นะครับ ชายบ้านนาบอกว่า ประจำครับ ถ้าผมว่างงานถ้ามีงานทางนี้ก็ได้มาช่วยเขาประจำนะฮะ หัวหน้าจร๊ยลุยงานแต่เช้าครับ สายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลากินข้าวเสร็จลุยเลยครับ เอ๊ะตรงนี้เนี่ยน่าจะลุยก่อนอ่าตั้งแต่เช้าแล้วก่อนกินข้าวแล้วนะ นี่ฮะก่อนกินข้าวแล้ว หัวหน้าจร๊ยระวังนะตรงนั้นเนี่ยเป็นอ่าน้ำบาดาลนะครับที่เขาเจาะน้ำบาดาลไว้นะ โอ้เราอยู่ เราถ่ายให้ดูมุมสูงครับพี่น้อง อ่ามุมล่างฮะมุมล่างแต่ว่าหัวหน้าจร๊ยอยู่มุมสูงครับ อันน่ะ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 ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวเอ๊ะ โอ้ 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 ดู ว่าแล้วครับพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ ดีนะเนี่ยเอาไม่ถูกน้ำถูกขี้เลนนะกระเด็นครับ เดี๋ยวเลยไปตรงโน้นก็ไม่มีแล้วพี่น้อง นี่ถ้าเราอยู่ตรงนี้โดนครับพี่น้องโดน โดนแน่นอนครับ นี่ เห็นไหมเอาเราแต่เช้าเลยครับหัวหน้าจร๊ย เดี๋ยวเพยอีกเสร็จอีกนะครับต้องรอดูฮะพี่น้อง เออหัวหน้าจอยจ่ายดินตรงนี้เสร็จก็ อ่าต้องเกาครับ เกา slope ก่อนนะฮะ นี่เราอยู่ด้านล่างก็ให้ดูครับ อ่าสภาพด้านล่างครับพี่น้อง ก็จะมีเป็นตะปุ่มตะป่ำนิดหน่อยครับ แล้วพอ อ่า แต่งเสร็จ น่าจะลงมาเคลียร์นะฮะลงมาเคลียร์ลิงด้านล่างนะครับสำหรับ เอ่อ เจ้าแคทนะครับ เดินไวหน่อยฮะพี่น้องจะให้คุณปู่ลงมาก็คงจะไม่ไหวนะครับถ้าเกิด อ่าเทคหลุดก็เสร็จเลยฮะ หรือว่ารถไถก็ไม่น่าจะ อ่าสะดวกสบายเหมือนเจ้าแมคโครนะครับ นี่เดี๋ยวหัวหน้าจะจัดให้ครับด้านล่าง เคลียร์แล้วก็ปัดกวาดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการ อ่าทำความสะอาดให้มันให้มันดูสะอาดนะฮะ ให้มันดูสะอาด หัวหน้าจะต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับมันสูงนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นดินสไลด์ลงมานะเนี่ย เนี่ย ดินสไลด์ลงมา อ่าเหมือนเมื่อวานครับที่ตักตรงนั้นนะโอ้โหเสียวมากครับ เพราะว่าแมคโครยืนด้านบนนะ มันโยก เวลารถโยกทีนี่มันกระพือนะครับดินมันพึบพึบพึบเลยฮะ แม่ถ้าเกิดสไลด์ลงมาเนี่ยทีมงานหกล้ออยู่ด้านล่างนะครับ อาจจะทับกันได้นะฮะ อันตรายนะครับแมคโครอยู่ด้านสูงฮะ ถ้าดินไม่แน่นจริงนะเพราะว่าดินมันขาดที่เราขุดไปแล้วมันขาดมันก็จะพังลงได้ครับเคยมีครับ ผมก็เคยเจอฮะ สมัยขุดอยู่แถวแถวบุรีรัมย์นะครับแถวแถวบ้านบ้านใสหรือบ้านอะไรเนี่ย รถแมคโครไหลลงมาด้านล่างนะครับอันตรายมาก จากอ่าลงสุดบูมครับมาทับอ่าสิบล้อครับ แม่เรียกว่าใครดีดีแต่ว่าไม่ไม่มีไม่ใครไม่เป็นอะไรนะไม่มีคนเป็นอะไรครับ อันตรายจริงฮะต้องสังเกตต้องระมัดระวังให้ดีนะครับต้องวางแผนให้ดีฮะ แต่ว่าตรงนั้นนี่ตรงมุมนะตรงมุมที่หัวหน้าจอยขุดเมื่อวานนะครับ อันตราย แล้วก็ วันนี้ฝั่งนี้ก็คงจะจบนะครับการดึง slope การทำ slope นะฮะ เกา slope แล้วก็ ทำ slope หนึ่ง slope สองนะฮะ เรียกว่าต้องทำสองรอบครับ slope รอบแรกก็โกยดินเข้ามากลบอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำ slope ชั้นสองเหมือนฝั่งนู้นนะครับ เหมือนฝั่งนู้น นี่ทำเหมือนกันครับพี่น้องนี่ฮะ งานศาลหลวงก็ต้องปานีตหน่อยฮะ หรือว่าแต่ว่าตัวนี้เป็นเป็นงานของน่าจะเป็นของอ่าไม่อำเภอก็อบตสักอย่างครับ ก็คงไม่เท่าไหร่นะฮะคงไม่เท่าไหร่ นี่ แต่ว่าก็ทำให้ให้ดีให้สวย อ่าดีกว่านะครับ นะฮะ เดี๋ยวเขาบอกว่าไม่ผ่านนี่ เราก็ต้องมาแก้ใหม่เสียเวลานะครับ อ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ รอติดตามการทำงานครับวันนี้น่าจะจบไหมครับวันนี้การ ไส้ในครับไส้ใน สำหรับคลิปนี้บายบายครับสวัสดีครับ